พี่ครับ มีของมาส่งครับ แค่ไม่กล้าหันอะหันก็โดนแน่ๆอะลองหันดูไหม ไม่มีเลยใช่ไหมอะ โอเค โอเค มา โอ้ my god โอเค เอ้ย เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่อง Nosister นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม night delivery นะครับ ช่วงเวลาที่ทุกคนต้องกักตัวแล้วก็ล็อกดาวน์นะครับ การส่ง Delivery ก็แพร่หลายอยู่ในทุกวันนี้นะครับ แต่ว่า บางครั้งการส่งอาหารอาจจะเป็นมากกว่าการส่งอาหาร นี่ผมพูดอะไรอยู่ เราเริ่มกันเลยแล้วกัน ไปครับ เท่าที่อ่านมาเนี่ย เกมนี้มีตอนจบ ตอนจบสองแบบนะครับ แล้วก็ หนึ่งในความรู้สึกที่เราจะได้จากเกมนี้ก็คือ การรู้สึกว่า มีใครสักคน จ้องมองเราจากข้างหลังเสมอนะครับ โอเค ใช้เมาส์เดิน Press left button to interact โอเค เดี๋ยวนะ แล้วผมต้องทำยังไงครับ อ๋อ นี่ไง This is my last stop อ๋อ ฉันมาหยุดลงที่นี่ หลังจากฉันส่ง อ๋อ เหลือ เหลือของที่ต้องส่งอีก ห้าชิ้นนะครับ แล้วมันก็จะจบลง โอเค ส่งของชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นี่เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้แล้ว อ๋อ เขาบอกว่าอย่างนี้ กดแท็บ อืม โอเค กดแท็บ ห้อง สองศูนย์หก นะครับ ห้อง สองศูนย์หก อ๋อ เออ ไม่รู้ว่ามัน บังเอิญหรือเปล่านะครับ แต่ห้อง สองศูนย์หก เนี่ยเป็น ห้องสมัยมหาลัยของผมเอง บรรยากาศอย่า อย่าเรียกว่าน่ากลัวเลยครับ อย่าเรียกเลยนะครับ เพราะว่ามันยิ่งกว่านั้นไปละ โอเค สองศูนย์สาม อื้อหือ สองศูนย์ห้า โอเค สองศูนย์หก นี่นะ เอาละ เอ่อ เคาะประตูแล้วกัน สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอเค <laughs> โอ้ กดกิ่งแล้วกันนะ สวัสดีครับ ดึกป่านนี้แล้วรับของไหมครับ โอ้ย พี่ครับ มีของมาส่งครับ โอ้ย แค่ไม่กล้าหันอะหันแล้วโดนแน่ๆลองหันดูไหม ไม่มีเลยใช่ไหมอะ โอเค โอเค โอ้ my god โอเค เอ้ย เออ พี่ครับ ผมเอาของมาส่งครับ ขอโทษที่ เออ เขาบอกว่า ทำไมมันนานขนาดนี้เนี่ย ฉันรอตั้งนานแล้ว ออกไปจากหน้าห้องฉันเดี๋ยวนี้ โอ้ย พี่ ผมเอาของมาส่ง พี่ปาอะไรเรา ก็คือเราส่งแล้วใช่ไหม โอเค โอเค โอ้โห ยังโหด วิ่งละ กูวิ่งละจังหวะนี้ <laughs> Holy shit โอ้โห ขอชั้นหนึ่งได้ไหม มีชั้นหนึ่งให้กูไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้ คุณผู้ชม มันน่ากลัวมาก มีชั้นหนึ่งไหมเนี่ย โอเค แพ็กเกจ B ครับ ห้าศูนย์สอง เอ้า ปิดประตูรถทำไมอะ โอ้โห คือเปลี่ยนกล่องไม่ได้ด้วยอะ โอเค ห้าศูนย์สอง ฟัง <laughs> คือเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ เวลากลางวัน ดังนั้นผมก็ยังมีข้อได้เปรียบ ใครดูตอนกลางคืนผมก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ทุกคนได้ยินไหมเหมือนเสียงไมค์จะเบา เสียงอะไรไม่รู้ ชั้นสอง โอเค โอเค ชั้นสาม <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห ขึ้นทางนี้ไม่ได้ครับ ชั้นสามต้องไปขึ้นทางอื่นครับ โอเค เดี๋ยวนะ เอาเร็ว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  เอ้า เรา เรา เราขึ้นทางไหนอะ หรือว่าขึ้น ขึ้นทางนี้ไม่ได้ อ๋อ ลิฟต์ นี่ไงลิฟต์ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ ขึ้นครับ มาแล้วใช่ไหมน่ะ โอเค โอ้โห ลิฟต์ ชั้นห้าครับ อือหือ อือหือ โอ้ my goodness โอ้ my goodness เอาเลย ผมไม่ ผมไม่หันจอหนีด้วยเอา เปิดเจอคือเจออะ โอเค โอเค หายใจเข้าลึกๆ โอ้ โอ้ ไม่มีอะไรครับ ห้าศูนย์สองเว้ย ทุกคน ห้าศูนย์สอง โอ้ยเจอแล้ว พี่ครับ ผมเอาของมาส่งครับพี่ โอ้ god โอ้ god ผมเอาของมาส่ง ขอบคุณครับ ผมมีรางวัลให้กับบริการของคุณด้วยนะครับ คุณรักแมวใช่ไหมครับ เอามันไปสิ อ๋อ ให้อาหารแมวครับ ผมไม่อยากได้ ไม่กล้าหัน เฮ้ยเจ้า ลงแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ ขอลงก่อน กลับไปที่รถก่อน พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย อ่ะ ค้างไว้เงี้ย ไม่หันหนีด้วยเอา คือตอนเนี้ยรู้อย่างหนึ่งครับว่า ข้างหลังเราอะ ไม่มีใคร ก็เหมือน แต่หัวใจผมมีคุณ เดี๋ยวนะ มันลงชั้นหนึ่งไม่ได้หรือเปล่า มันลงชั้นหนึ่งไม่ได้หรือเปล่า อึ๊บ แอ มี jump scare ไหมอะเกมเนี้ย ผมอยากรู้ว่ามันมี jump scare ไหม เสียงอะไรวะ ใครมาเปิดปิดรถกู โอ้ โอเค ไม่ไหวว่ะ คุณผู้ชมผมไม่ไหวว่ะ ขอแค่นี้ก่อนได้ไหมอะ โอ้ my god โอ้ เอ้า ห้องอะไรครับเนี่ย เออ มีอาหารแมวแล้ว ชั้นสี่ ไปไหม ผมขอพอ พอก่อนนะ ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ นี่เป็นการเล่นเกมผีแบบสยองขวัญครั้งแรกอะ โห ตอนนี้คือแบบ เหงื่อ เหงื่อตรงเหงื่อแตกไปหมดเลย ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมาเล่นนะ ทุกคน โอเค โอเค เออ คลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่รู้จะเล่นต่อหรือเปล่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Holy shit.